โรงพยาบาลผีเฮี้ยน เป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่เขาได้รับประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ หลังจากนั้นเขาก็ได้เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งตอนนั้นตัวเขาเองได้นอนหมดสติไปเป็นเวลา 3 วัน พอเขาลืมตาตื่นขึ้นมา เขาก็ได้พบเจอพ่อกับแม่ที่นอนเฝ้าเขาอยู่ในห้อง หลังจากวันนั้นก็ทำให้เขาได้พบเจอแต่เรื่องที่เขาไม่สามารถหาเหตุผลมาอธิบายได้ ทุกคืนที่เขาหลับตานอน เหมือนมีคนมาหายใจรดต้นคออยู่ตลอดเวลา จึงทำให้เขานอนไม่ค่อยหลับสักเท่าไหร่ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ถูกย้ายไปที่ห้องผู้ป่วยรวม นับตั้งแต่วันนั้นเหตุการณ์เลวร้ายก็ได้เกิดขึ้นกับเขา ทุกคืนเขาจะได้ยินเสียงคนเข้าห้องน้ำบ่อยมาก พร้อมกับเสียงรถเข็นสายน้ำเกลือ เพราะว่าเตียงของเขาได้อยู่ใกล้กับบริเวณที่เข้าห้องน้ำจึงไม่แปลกที่เขาจะได้ยินเสียงแบบนี้ทุกคืน ส่วนข้างเตียงของเขาก็ได้มีชายแก่คนหนึ่งซึ่งอายุประมาณราว70 กว่าๆทุกวันเวลาเที่ยงคืนครึ่งชายแก่มักละเมอขึ้นมาลำอยู่บนเตียง แล้วหันหลังกลับมาหัวเราะให้กับชายหนุ่ม ตอนนั้นชายหนุ่มก็ตกใจและทำอะไรไม่ถูกได้แต่กดกิ่งเรียกพยาบาลเข้ามาช่วย แต่พอพยาบาลใกล้มาถึงเหมือนชายแก่เขาจะรู้ตัว เขาก็ได้ฟูบลงกลับไปนอนเหมือนคนปกติ แล้วชายหนุ่มก็ได้อธิบายกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับพี่พยาบาลฟัง หลังจากนั้นพี่พยาบาลเขาก็ได้เดินไปเช็คที่เตียงของชายแก่ แล้วสักพักพี่พยาบาลก็ได้เดินกลับมาหาที่เตียงชายหนุ่ม พร้อมกับบอกว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะ นอนต่อได้เลยค่ะ แล้วพี่พยาบาลก็ได้เดินจากไป พร้อมหันหน้ามายิ้มที่มุมปากให้กับชายหนุ่ม หลังจากนั้นเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปจนเช้า พอเขาลืมตาขึ้นมาเขาก็ได้เห็นคุณหมอและพยาบาลล้อมรอบเตียงของชายแก่ แล้วเขาก็ได้ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำหลังจากที่เขาทำภารกิจส่วนตัวเสร็จ เขาก็ได้ออกจากห้องน้ำแล้วมาเห็นคุณหมอและพยาบาลกำลังเข็นเตียงของชายแก่ออกไป ตอนนั้นเขาก็ได้คิดว่าสงสัยชายแก่จะถูกย้ายไปอยู่ห้องพิเศษ เขาเลยรู้สึกโล่งอกและคิดว่าต่อไปนี้เขาคงจะได้นอนหลับแบบสบาย แต่ไม่นานก็ได้มีคนไข้รายใหม่เข้ามาแทนตกดึกคืนนั้นเขาก็ได้นึกอยากกินมาม่าจึงได้ตัดสินใจลงไปหาอะไรกิน ระหว่างทางที่เดินไปยังลิฟต์บรรยากาศมันเงียบมาก พอไปถึงหน้าลิฟต์เขาก็ได้กดลิฟต์เพื่อจะลงไปชั้นล่าง สักพักเขาก็ได้ยินเสียงคนพูดลอยๆขึ้นมาว่าจะไปไหนเหรอคะ พอเขาหันหน้ากลับมากลับกลายเป็นพี่พยาบาลจึงได้ตอบกลับไปว่าลงไปหาของกินครับ ตอนนั้นเขาก็รู้สึกแปลกใจนิดๆว่าทำไมถึงไม่มีเสียงการเดินของพี่เขาเลยแล้วสักพักลิฟต์ก็ได้เปิดประตูออก เขาก็ได้เดินเข้าไปในลิฟต์และกำลังจะหันหน้าไปถามพี่พยาบาลว่าพี่จะลงไปชั้นไหนครับ กลับกลายเป็นว่าในลิฟต์มีแค่เขาคนเดียว หลังจากนั้นเขาก็ได้กดลิฟต์ลงไปชั้นล่าง พอลงมาถึงก็ได้เข้าร้านสะดวกซื้อ ก็เลยเอามาม่ามา2กระป๋องกับน้ำ1ขวด ระหว่างซื้อเสร็จก็ได้ออกมานั่งกินอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ พอกินไปได้สักพัก ก็ได้เห็นคนไข้รายใหม่ข้างเตียงของเขาเดินลงมาอย่างลุกลี้ลุกลน เดินเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อและออกมาพร้อมกับมาม่าหนึ่งกระป๋อง แล้วเขาก็ได้เข้ามานั่งข้างๆ แล้วพูดว่าพี่ลงมานานหรือยังครับ ชายหนุ่มก็เลยได้ตอบกับน้องเขาไปว่า พี่ก็เพิ่งลงมาได้ไม่นานนะ หลังจากนั้นเขาก็ได้เล่าให้กับชายหนุ่มฟังว่า ระหว่างที่เขานอนอยู่ เขาก็ได้ปวดปัสสาวะ เลยได้ลุกจากเตียงเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำพอไปถึงหน้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนใช้งานอยู่ เลยได้ยืนรอไปพักหนึ่งจนเวลาได้ผ่านไปเป็น10 นาที แต่เขาก็ยังไม่ออกมา แล้วเขาก็ได้ยินเสียงคนพูดขึ้นมาว่า มีกระดาษเช็ดชู่ไหมครับ พร้อมกับมือที่ยื่นทะลุประตูออกมา หลังจากนั้นเขาก็ได้รีบวิ่งลงมาข้างล่าง พอชายหนุ่มฟังเสร็จเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า พี่เองก็เจอ ระหว่างนั้นก็ได้นั่งคุยกันไปได้สักพัก ก็ได้เจอกับลุงยามที่เดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อพอดี เขาจึงตัดสินใจถามกับลุงยามว่า ลุงเคยเจอเรื่องแปลกๆที่โรงพยาบาลหรือเปล่าครับ ลุงแกก็เลยได้บอกว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละที่จะต้องเจอผีงั้นลุงช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นลุงก็ได้เล่าให้กับผมฟัง แต่ก่อนโรงพยาบาลเนี่ยเคยถูกทิ้งร้างมานานหลายปี และเคยเป็นสถานที่รักษาผู้คนมากมาย แต่หลังจากเกิดเหตุประหลาดหลายครั้ง ผู้คนเชื่อว่าโรงพยาบาลนี้ถูกผีสิงสู่ โดยวิญญาณร้าย ก่อนที่โรงพยาบาลนี้จะรีโนเวททำใหม่ มันเคยมีแค่อาคาร 3 ชั้น ชั้นล่างเป็นห้องฉุกเฉิน และห้องรับรองผู้ป่วย ว่ากันว่าห้องนี้เต็มไปด้วยเตียงที่ถูกทิ้งร้าง และเครื่องมือแพทย์ต่างๆ ที่เคยใช้ ใครที่เดินผ่านห้องนี้มักจะได้ยินเสียงดังเหมือนคนใช้เครื่องมือแพทย์ ส่วนชั้น 2 เป็นห้องพักผู้ป่วยและห้องผ่าตัด จะมีเตียงที่ถูกทิ้งร้างและผ้าปูที่นอนที่ขาดขาดบางห้องก็มีรอยเลือดที่ผนังและพื้น ส่วนห้องผ่าตัดห้องนี้เป็นจุดที่น่ากลัวที่สุด เพราะว่ามีโต๊ะผ่าตัดที่มีคราบเลือดแห้งติดอยู่ และเครื่องมือผ่าตัดที่ถูกทิ้งไว้ในสภาพที่น่าขนลุก ส่วนห้องพยาบาล มีเตียงและตู้เสื้อผ้าที่ถูกทิ้งไว้ ในสภาพที่เหมือนกับว่าพยาบาลเพิ่งออกไปได้ไม่นาน ใครก็แล้วแต่ที่เดินผ่านบริเวณของโรงพยาบาล มักจะได้ยินเสียงของคนกรีดร้องออกมาจากที่โรงพยาบาล จึงทำให้ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมามักจะหวาดกลัวกับบริเวณจุดนี้ หลังจากนั้นลุงแกก็ได้เล่าให้ฟังต่อว่า เคยมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเข้ามาลองดี ให้เข้าไปพิสูจน์ที่โรงพยาบาล เพราะพวกเขาเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงที่เคยเป็นพยาบาล เธอได้เสียชีวิตอย่างปริศนาและวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในโรงพยาบาล เมื่อพวกเขาเข้าไปในโรงพยาบาล ความมืดและความเงียบสงัดทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัว และไม่นานพวกเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องที่ดังมาจากห้องผ่าตัด เมื่อพวกเขาเข้าไปดู พวกเขาก็ได้เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในชุดพยาบาลกำลังทำการผ่าตัด แล้วเธอก็ค่อยๆหันหน้ามาหาพวกเขา ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธความเจ็บปวด แล้วเธอก็ได้พูดเสียงดังขึ้นมาว่า ใครอนุญาตให้เข้ามา หลังจากนั้นพวกกลุ่มวัยรุ่นก็พยายามหาทางหนีออกจากโรงพยาบาล ประตูทุกบานกลับล็อกเองโดยอัตโนมัติ ทั้งๆที่ตอนที่พวกเขาเข้ามามันก็ไม่ได้ล็อก และพวกเขาก็ได้พากันวิ่งหาทางออกจากโรงพยาบาลก่อนที่จะถูกวิญญาณพยาบาลจับตัว และในที่สุดพวกเขาก็ได้พบทางออกที่ซ่อนอยู่ในห้องใต้ดิน แต่ก่อนที่พวกเขาจะออกไปกันได้ วิญญาณของพยาบาลก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาอีกครั้ง และกลุ่มพวกเขาก็ได้พากันยกมือไหว้ขอร้องผีพยาบาล อย่าทำพวกผมเลย เดี๋ยวพวกผมจะทำบุญไปให้ แต่ผีพยาบาลตอนนี้ก็บอกว่าไม่ พวกกลุ่มวัยรุ่นก็ได้บอกว่าเดี๋ยวพวกผมจะบวชให้นะครับ ปล่อยพวกผมไปเถอะครับ พวกผมสัญญาว่าจะไม่เข้ามาเหยียบที่นี่อีก แล้วผีพยาบาลตนนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า อย่าลืมคำสัญญาที่พูดไว้ก็แล้วกัน ไม่งั้นฉันจะตามล่าพวกเองจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แล้วเธอก็ได้ทำการปล่อยตัวพวกเขาออกจากโรงพยาบาลทำให้กลุ่มวัยรุ่นพากันรอดออกมาอย่างหวุดหวิด หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น กลุ่มเพื่อนวัยรุ่นก็พากันสาบานว่าจะไม่กลับไปเหยียบที่โรงพยาบาลนั้นอีก หลังจากนั้นไม่นานพวกกลุ่มวัยรุ่นก็พากันบวชให้กับผีพยาบาล เรื่องราวก็มีประมาณนี้แหละพ่อหนุ่ม หลังจากที่ผมฟังเสร็จ ผมก็เพิ่งรู้ว่าโรงพยาบาลที่ผมอยู่ณทุกวันเนี้ยเคยเป็นโรงพยาบาลผีเฮี้ยนมาก่อน ผมก็เลยได้ถามกับลุงต่อว่า ปัจจุบันลุงยังเคยเจอผีพยาบาลอยู่ไหมครับ ลุงก็ไม่เคยเจอนะ แต่ลุงเชื่อว่าเขายังอยู่ แล้วสักพักลุงก็ได้ขอตัวกลับ ผมกับน้องคนนั้นก็ได้พากันกลับขึ้นไปที่เตียง ตอนนั้นผมก็ทำตามคำสั่งของหมอทุกอย่าง เพื่อที่จะให้ตัวเองหายไวๆ เพื่อที่จะได้ออกจากโรงพยาบาลเร็วๆ เพราะว่าตั้งแต่ที่ลุงเล่ามา ผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เกี่ยวกับพยาบาลที่ผมเจอทั้งในห้องและหน้าลิฟต์ ซึ่งผมก็ไม่อยากคิดไปเองว่ามันคือผี ไม่งั้นผมคงนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ไม่ได้แน่ๆ ไม่นานนักพ่อกับแม่ก็ได้มาเยี่ยมผม ระหว่างที่ผมยังคุยกับพ่อกับแม่อยู่ คุณหมอก็ได้เข้ามาเช็คร่างกายผมพอดี ผมก็เลยได้ถามกับคุณหมอออกไปว่า เมื่อไหร่ผมจะได้ออกจากโรงพยาบาลครับ พอคุณหมอเช็คเสร็จและดูอาการ คุณหมอก็ได้พูดขึ้นมาว่า อีก 7 วันก็น่าจะกลับบ้านได้แล้วนะ กินข้าวกินยา กินผลไม้ตามที่หมอบอก ถ้าอยากกลับบ้านไวก็ต้องเชื่อฟังคุณหมอนะ หลังจากนั้นผมก็ได้เชื่อฟังคุณหมอ และทำตามที่คุณหมอบอก แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปจนมืด ตอนนั้นเวลาประมาณ 4 ทุ่ม ผมก็ได้ลุกจากเตียงเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำแต่หางตาผมก็ได้ไปเห็นน้องที่อยู่ข้างเตียงผม เดินไปกับพี่พยาบาลคนหนึ่งแต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจเดินไปเข้าห้องน้ำเพื่อทำภารกิจส่วนตัว เวลาก็ได้ผ่านไปประมาณ 5-10 นาที ผมก็ได้ออกมาจากห้องน้ำพอผมเดินไปที่เตียงก็ยังไม่เห็นว่าน้องเขากลับมา จึงตัดสินใจเดินไปตามหาน้องคนนั้นที่ไปกับพี่พยาบาล จนกระทั่งได้ไปเห็นน้องเขานอนสลบอยู่ที่ประตูทางเดินบันไดหนีไฟ จึงได้ปลุกและสอบถามน้องว่ามานอนอะไรตรงนี้ น้องก็เลยได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังว่า มีพี่พยาบาลสาวคนหนึ่งมาตาม บอกว่ามีคนมาหา ซึ่งตอนนั้นตัวเขาเองก็แปลกใจ แต่ก็เดินตามไปเพราะไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุร้ายอะไร พอเดินไปด้วยกันได้สักพัก พี่พยาบาลก็หยุด แล้วเขาก็ได้หันหน้ากลับมา ปรากฏว่าใบหน้าของเขาเรียบไปหมดไม่มีอะไรเลย หลังจากนั้นเขาก็ได้สลบและไม่ได้รู้เรื่องอะไรอีกเลย ตอนนั้นผมก็ได้คิดในใจว่าต้องเป็นผีพยาบาลตนนั้นอย่างแน่นอน แล้วผมก็ได้พยุงน้องเดินกลับไปที่เตียง แต่ระหว่างทางที่กำลังพยุงน้องเดินไป อยู่ๆไฟระหว่างทางก็เริ่มดับทีละดวง แล้วลิฟต์ที่อยู่ฝั่งขวามือก็ดังขึ้น สักพักก็ได้ยินเสียงรองเท้าเหมือนคนกำลังเดินมา แต่พอผมหันไปกลับไม่เจอใคร มีแต่ความว่างเปล่าและความเงียบสงั่น ตอนนั้นผมกับน้องก็ได้หันหน้ามองหน้ากัน พากันรู้ได้ทันทีว่าเจอดีเข้าให้แล้ว แล้วผมก็ได้พูดในใจว่า ถ้าผมหายดีและได้ออกจากโรงพยาบาลไปเมื่อไหร่ ผมจะทำบุญไปให้ หลังจากนั้นไม่นานหลอดไฟก็ได้กลับมาติดโดยอัตโนมัติ แต่ระหว่างทางที่กำลังเดินไปที่เตียง ได้ยินเสียงรองเท้าเหมือนมีคนเดินตามหลังมาอยู่ แต่ผมกับน้องก็ไม่กล้าหันหลังกลับไปดู ตอนนั้นคิดแค่ว่าขอให้เดินถึงเตียงให้เร็วที่สุด อยู่ๆก็ได้มีมือมือหนึ่งมาแตะผมที่ไหล่จากข้างหลัง จังหวะนั้นทำเอาผมเยี่ยวราดใส่กางเกงเลย พอผมหันหลังกลับไปมองกลับกลายเป็นลุงยามนั่นเอง หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจนเสร็จ พอผมออกจากโรงพยาบาลมาได้ ผมก็ไปทำบุญที่วัดทันที เรื่องโรงพยาบาลผีเฮี้ยนขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ส่วนใครที่ชอบเรื่องเล่าเรื่องหลอนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผีจับขาด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเรื่องเล่าเรื่องหลอนใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วมาลุ้นกันนะครับว่า EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ